ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง หกโมงกว่านั่นตะเว็นอยู่เทิงยอดไม้นั่นพี่น้อง อยู่วังนี่นะตะเว็นตะเว็นนี่ แดงจริงคืองาม สีคักขนาด เมฆหมอกเมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้องเอิ้น บ้านตาแก้วเถียงนาตาแก้วเด้เนี่ย อันนี้ก็คือหน้าตาแก้ว <laughs> มาพี่น้องมายามมอง นี่เบาเบาเบาไปไล่ไปพาพี่น้องมา เบิ่งตาแก้วใส่กุ้งนี่ก็ปลายาง มากับบ่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าได้ กินข้าวไหม้น้ำเพิ่นนี่ละ โอ้บักเขือ บักเขือเอาไปเฮ็ดแนวกันนะ ไปเฮ็ดแนวต่อไป ฟักบักแฟงแก่เบิดอ่ะ คุณบักน้ำเต้า หมากพันบ่คักดอกถ้าผมว่าผมอยากได้ แบบที่เป็นข้อกิ้วๆนะพี่น้อง พาพี่น้องมา เบิ่งตาแก้ววิถีชีวิต บ้านนอกอีสานบ้านเฮาโอ้ดอกแค่ฝนตกให้กัน ปงพอดีเลยอยู่สาตาแก้วเลยล่ะพี่น้อง อยู่หน้าอยู่ทุ่งนา ตะวัน ตะวันบ่แม่นตะวันทิ้งภพได้วัน ตะวันเริ่มทอแสง พี่น้อง มันเป็นนะสวนยางเข้าเจ้าเด่นนี่ สวนยางตะเกียบก็อยู่ทั้งเทิงพุ่นละ ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง มันได้บ่มันได้บ่ เออ ก็สิพอได้กินดอกคือ อืม ได้บ่ โอ้ย พอได้กินพี่น้องอ้าวไป โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ นี่แหละ มาผู้เดียวเฮ็ดยากเติบอยู่ล่ะพี่น้องเด้ เห็นเห็นปลาเห็นกุ้งอยู่นั่น หลายอันหลายอันร่วมกันคือสิได้พอได้กินอยู่ได้กินได้พี่น้อง อืมหลายอยู่กุ้งตัวใหญ่ มันใหญ่จังได๋ในสาเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ สาก็กว้างใหญ่อยู่เด้นี่ กว้าง สามสิบ ยาวสามสิบกว้าง ยี่สิบสาม หน่วยทหารเขามาขุดให้นะ ท่านี้ถือบ่พี่น้อง ห้วยมองนี่คือ ได้บ่หลายเนาะ กุ้งนี่ได้บ่หลาย ว่าเท่าเท่าที่ควรนะพี่น้อง อึ๊บ นี่โอ้ป่านี่ สองอันมีหาอันได้พี่น้องบ่ได้หลายคันมีหลายก็สิได้หลายอยู่ละ วิสานี่หิมซา สั่งแต่คนเอา งัวมาเลี้ยงนี่แล้ว สั่งแต่อีแอบเอางัวมาเลี้ยงเลยพี่น้อง อีแอบอีแอบ สอง สองละ สามตัวนี้ สามตัวตัวนี้ขึ้นเลิกแท้น้อนี่ เอาลงไปเอาจังไดน้อนี่ นี่อันเป็นจุกแดงๆในของผมนี่ เก็บง่ายๆ จุกฝาขวด ตัวนี้ถือบ่ โอ้ พ่อได้กินอะไรพี่น้องเอ้ย พ่อให้ลูกให้หลาน <laughs> ลูกหลานเขาบอกกินน้ำดอกดอกว่า นี่พี่น้องดี สาม ใส่อันสี่อยู่ใส่อันสี่ เฝ้าตาลายเด้อจะเฝ้าตาลาย อันสี่ว่างอยู่ใส่นอนี่ อันสี่ว่างอยู่ใส่นอเจ้าของ เจ้าของดักเจ้าของสาเองนี่อันสี่ เห็นจุกแดงๆอยู่นะ ท่านเอาขวดขวดใหญ่ ท่านเอาไปเฮ็ดทางอื่นหน่อยพี่น้องสิมา กูให้ได้เนาะ <laughs> นี่อันสี่ โอ้หยานก็งามเลยขั้นแม่นขั้นแม่นผู้ดูเกี่ยวกับมัน เกี่ยวอรรถบ่ได้ว่าดอกแต่ว่าอย่าง่วงเขามาเถอะ โอ้บอกห้อยปัง บอกห้อยปัง นั่นเห็นบ่นี่ นี่พี่น้องบอกห้อยปังนี่ผมสีให้เบิ่ง ปล่อยบอกห้อยปังเด้ ตัวนี้ถือบ่ ตัวนี้อ๋อ ให้ในดอก โอ้ ตัวนี้หลายเติบอยู่นี่นะ หลายจังเลยเจ้าของปล่อยไว้เนาะ นี่ซาเจ้าของ อ่าสี่อันสี่อัน นี่สี่อันสี่อัน อันที่ห้าโอ้ ห้าอัน อันที่ห้า อันนี้จัน จัน บ่ห่างดอกนี่ซาเจ้าของก็ไว้ให้มันแพร่ ให้ปลามันแพร่ปลาดุกปลาคอก็ดี ปลาธรรมชาติโอ้ต้นเตย ต้นเตย กกมะพร้าวน้ำหอมลูกเอามาไว้กับ <laughs> ดินพอดีบ่ใหญ่จักเทื่อ ต้นบักชมพู่ เอาอย่าของแม่ล่ะ อืม สูบน้ำปลาวะสูบน้ำใส่ ต้นไม้เขาเจ้าล่ะคู่มือคนปลูกต้นไม้ ต้นผลไม้หลายเลยพี่น้อง ต้นพร้าวน้ำหอมมันลูกส่งมาจากกรุงเทพพุ่นเนี่ย <laughs> สูงเพียงข้อแล้ววะอันนี้บักชมพู่ โอ้ยเป็นขี้เบิดกก ก็ไผ่ก็ดีมั้งไง ไผ่หวาน ไผ่เลี้ยงน้องกลายเป็นขี้เบิดคู่มือนี่ มันเฒ่ามันแก่ มันน้ำเต้าแช่น้ำไว้บ่ทันมาเอามันทันมาเฮ็ดหยังมันอยู่ ติดติดเต็มแดนเลยเนี่ย โอ้ บุ๋มลงน้ำกูลงห้องไห้เลยเนาะโทรศัพท์ เออนี่ฮะตัวนี้ก็ไข่แน่อยู่คุณน่ะ กากซากเนี่ย อืม คุณไข่แน่อยู่ได้พี่น้อง ติกุ้ง เนี่ยพี่น้องวิถีชีวิตบ้านๆอีสานบ้านเฮา พาพี่น้องมาเบิ่ง ยามมื้อเช้าก็โอ้บรรยากาศดีขนาดนี้พี่น้อง ต้นไม้ต้นไหลบรรยากาศดีเหมือนเป็น สลัวเมื่อวานฝนตกหมอกมันขึ้น